สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะ วันนี้คลิปแรกนะจ๊ะมาแล้วจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะด้วยจ้ะพี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้ออย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ ที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ นี่ เขากินแล้วเขาก็หาหมองนอนพี่น้องเลย คำว่าแมวเนาะนี่ เสียงหมาเห่า กินแล้วก็หาหมองหลับหมองนอนนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งโน่น เออ นี่ จ้ะ นี่จ้ะ ขาวจุนพุนอะไร โอ้ นี่ <laughs> น่ะ สมชุนก็ย่างน้ำกลนแม่ตลอดเลย พุ่นน่ะเขานอนโอ้ยจะก็นอนจังใดเนาะ นอนอาสาดพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ก็ ติดแม่นี่ก็ได้ เออ ติดแม่บ่หยอกที่ไหนก็ได้หนีห่างบ่ได้เด้สมชุนเนี่ย น่ะ ติดแม่พะโล้พะงานนี่เลยพี่น้อง แล้วก็ขอฝากเด็กๆน้อยนะเด้อจ้ะเด้อขอบคุณพ่อๆแม่ๆสุผู้สุคนจ้ะจ้ะ อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศก็แล้วแต่จ้ะ จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พ่อๆแม่ๆสุผู้สุคนเด้อจ้ะ สวัสดีเด้อจ้าพ่อๆแม่ๆต่างประเทศในประเทศ <coughs> สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ที่รักและเอ็นดูเด็กๆเนาะจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆต่างประเทศด้วยนะจ๊ะ ฮักกันหลายเนี่ย สมจุกกับสมชุน ต้มจุกฟื้นมาก็ดีแล้วลูกแม่ก็ กลุ้มใจวังลูกว่าสบายก็ได้ อย่าทำน้องนะส้มฉุน น้องไม่สบายอยู่ มึงพี่น้องเล่นกัน แต่ว่า เอ๊ะ แต่ว่าสมชุนเขาบ่ปล่อยเล็บหรอกจ้ะ ฮ้อนแดดคัก ฮ้อนแดดคักเด้อพี่น้องเอ้ย ฮักน้องจั่งใด ทั้งฮักทั้งกัดแท้ กิน เฮาก็จะขอปิดคลิปแล้วจ้ะเด้อพี่น้อง